สปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ C ซีรีส์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ C ซีรีส์นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวสปอตไลท์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชุดพุกนะครับน็อตสำหรับยึดกำแพงนะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ รุ่นนี้จะเป็นชิป 5050 นะครับ SMD นะครับ กระจายแสง 2 ด้านนะครับดูการออกแบบนะครับก็จะมีแสง ช่องนี้นะครับ2ตรงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะส่องลงล่างนะครับจะทำให้กระจายได้มากขึ้นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นโมโนนะครับ รับกับแดดเมืองไทยได้ดีมากเลย ตัวบอดี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่น 200 400 แล้วก็ 600 วัตต์นะครับ ชาร์จเต็มๆนะครับ สามารถอยู่ได้นานถึง 16 ชั่วโมงเลยนะครับ การใช้งานรีโมทนะครับ ก็จะมีปุ่ม on off นะครับ ตั้งเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง แล้วก็ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปุ่ม auto นะครับ auto ก็คือมืดก็ติดเอง เช้าก็ดับเองนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับจะมีสายยาว 5 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับให้เป็นเลนส์นูนนะครับ เพื่อที่จะให้ ส่องได้ไกลมากขึ้นนะครับ แล้วก็ออกด้านข้างได้เยอะนะครับ ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ตรงนี้ว่าแบตได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าขึ้นเต็มก็ 100%นะครับ อันนี้แค่เสียบแผงเข้าไปนะครับ แล้วก็กด auto แค่นั้นเองนะครับ ปึ๊บ พอมืดเขาก็จะติดเองเห็นไหมครับ พอสว่างปั๊บ ก็ดับนะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปี เดี๋ยวเราไปทดสอบแสงตอนกลางคืนกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่รุ่น 200 วัตต์ก่อนนะครับ นี่นะครับ ระยะตรงนี้นะครับ จากกำแพงมาก็ ประมาณ 10 เมตรนะครับ รุ่น 400 วัตต์นะครับ สำหรับตัวนี้เป็น 600 วัตต์นะครับ นี่ก็คือแสงของสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น 200 400 และ 600 นะครับ รุ่น C Series ท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย BEWON ทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ